40 บาท
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ครับแค่เห็นก็ขำแล้ว แค่เห็นก็ฮาแล้ว
สนุกสนาน ผมกับโอ๊ตนี่จะสบายสุดครับ
สบายครับ
สบายที่สุด
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวให้พูดเล็กๆน้อยๆก่อนครับที่
ครับ
ในการมารับบทบาทหน้าที่เป็นพิธีกรในการกุมบังเหียนใช่ไหมใช้คำนี้ได้
ครับ
ถูกต้องฮะ
ใช่ไหม ได้ข่าวว่าคุณสามารถที่จะแบบ เขาเรียกอะไรนะ
ผมเป็นผู้คุมกฎ
ผู้คุมกฎอะไรอย่างเงี้ยลองเล่าให้ฟังหน่อยยังไงบ้าง
ผู้คุมกฎเลย ง่ายๆเลยตอนที่เขาติดต่อมานะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีรายการนี้นี่โอ๊ตสนใจรับไหมตอนแรกผมบอกผมก็หวั่นใจว่าผมต้องไปเป็นผู้เล่นต้องไปทำให้คนอื่นตลกผมก็ไม่คิดว่าเราตลกขนาดนั้นแต่พอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาโอ๊ตมาเป็นกรรมการคู่กับพี่ซีเชื่อไหมครับผมตอบ yes แบบไม่ต้องมีแบบ อะไรที่มันต้องคาใจเลยเพราะว่าถ้าผมเข้ามาเล่นผมได้ซีซั่นเดียวนะครับแต่ถ้าผมเป็นพิธีกรผมอาจจะอยู่สัก4 5 6ซีซั่น
อ๋อ
ใช่ครับ
นี่เหมือนกับที่ไม่ทีมงาน
ใช่ครับเพราะว่าเราเข้าใจนะครับผู้ซื้อรถใหม่ต้องหาเงินผ่อนรถจริงครับครับ
ใช้เงินนำชีวิต
ใช่ฮะนั่นความรู้สึกผมเลยฮะ
แน่นอนนี่ฮะเช่นเดียวกันครับที่เหมือนกับโอ๊ตเลยครับเพราะเขาบอกเลยตอนแรกผมเนี่ยคือยังไงผมบอกทางทีมงานอยู่แล้วว่าอย่างผมเนี่ยถ้าลงไปเล่นผมคิดว่าผมน่าจะออกคนแรก
ครับ
ผมไม่รู้ผมจะฝืนตัวเองให้ทุกข์ทรมานทำไม
ได้ดิ
แต่ถ้าเกิดว่าผมมีหน้าที่ในการที่โยนทำให้คนอื่นเขาทุกข์ทรมานอย่างเงี้ยผมมีความสุข
ถนัดเลย
ถนัดชอบผมชอบและยิ่งได้ทำงานกับโอ๊ตอยู่แล้วด้วยนะผมรู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเลยกำลังสร้างครอบครัวอยู่เหมือนกันกับโอ๊ตเลย
คนหนึ่งซื้อรถคนหนึ่งสร้างครอบครัว
ครับว่าเราพอเราได้ยินคอนเซ็ปต์รายการแล้วเราอยากทำเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นคนที่เป็นตลกจริงๆอ่ะแล้วต้องมาเจอสถานการณ์ที่ตัวเองห้ามตลกอ่ะ
ก็รับทันที อยากทำอยากทำ
มันกดดันนะ
มันกดดันแล้วมันก็จะเกิด layer หลายๆ layer ที่มันทับกันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ทำให้เราสนุก
คุณเห็นคุณมีความสุขในความทุกข์ของคนอื่น
โรคจิตผมโรคจิตเลย
แล้วผมว่ามันเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนผมว่าทุกคนรู้จักเซเลบริตี้ที่มาในรายการของเรานี้
โอ้
โอ้สาวสวย
นี่
คน
นี้ไปรายการไหนเขาต้องหัวเราะเขาต้องแบบเห็นฟันยิ้มแย้ม
หัวเราะง่าย
ไม่นี่เลยเหรอ
ยกเป็นไร
เฮ้ยงานอยู่นี่งาน
สะดุดหน่อยสะดุดหน่อยสะดุดหน่อย
โอ้โห แหมเดินนึกว่าเดินเลย
ต่อไปครับนี่คิวเทโอป้า
โอป้าโอป้าโอป้า
นี่ต่อไปนะครับคุณปิงปองธงชัยโอ้โห
โยสารตายาย
มิสแกรนด์แคนยอนนะครับมาแล้วนะครับ
เป็นแกนที่แลนด์
เขาดีนะ
โอ้นะเขานัดเร็วไม่ได้ยิ้ม
อันนี้ออกก่อนคนแรกเลยวันเนี้ย และสุดท้ายครับคุณต้นหอมศกุนตลา
หลังจากเขากลับมาจากเกาหลีเขาไม่เคยยิ้มอีกเลยครับคุณผู้ชม
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
มันตึง
ข้าง500 ซีซี
โอ้โห
สับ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  เดี๋ยวนั่งตรงไหนฮะ
เป็น
น้องครับ เด็กที่พี่นัดมายังไม่ถึงเลยพี่นั่งรอก่อนนะฮะ แต่งตัวเที่ยวบาร์โฮสเลยบ้าบออยู่
อ้าวขอเสียงฮ่าฮ่าหัวเราะให้กับพวกเขาทุกคน Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Thank you ขนาดนี้
มันรู้ไป
สุดยอดมากอีแพนเค้ก
ถามคุณไปดีกว่า
ค่ะ
พอได้ยินแล้วเราจะต้องมาอยู่เนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
เตรียมตัวค่ะ
ยังไงบ้างฮะ
สืบก่อนเลยค่ะว่าเพื่อนที่จะมาร่วมชะตากรรมกับเราเป็นใครบ้าง
ซึ่งสืบรู้ไหม
ก็สารแนไปทั่วเลยค่ะ แต่ว่าทีมงานก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเก่งมากๆสามารถปิดได้แบบว่าเป๊กก็พยายามไปสืบนะคะ
ยังไงครับ
location ที่เราไปเก็บตัวเนี่ยก็จะใกล้ร้านอาหารมี food court อะไรหลายๆแหล่งเป๊กก็พยายามไปสืบให้เงินพนักงานแล้วหรืออะไรแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่บอกเลย
คือคุณเป็นหาพนักงานเลยเหรอว่าใครแวะเวียนมาแถวนี้บ้าง
ถูกต้องมีใครดาราคนไหนเดินผ่านมาแถวนี้ไหมเป๊กถามหมด
อันนี้พี่เป๊ก
เพราะเป๊กอยากรู้
พี่เป๊กอยากรู้จริงๆหรือว่าจริง nature คนขี้สืบอยู่แล้วครับพี่
นี่ใส่ส่วนตัวอย่างนี้เหรอ
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องเสือกก็คือเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็อยากรู้ว่าคู่แข่งเป็นใครบ้างเราจะได้เตรียมรับมือได้ถูกต้องเพราะบอกเลยว่างานนี้ไม่ใช่งานง่ายถูกปะคะ
นี่
แล้วบอกได้เลยว่าใครชนะ มันมีเงินเดิมพันด้วย ตั้ง1 ล้านบาท
โอ้
ลูกตาน่ากลัวมากเลยบอกเลย
พอพูดถึงเรื่องเงินมากพอพูดถึงเรื่องเงินนะ
ว่า
คุณจะต้องเป็นผู้ชนะคุณจะต้องได้รับเงินรางวัล
Yes.
ฆ่าทุกคนให้หมดพอมารายการนี้ความมั่นใจของคุณยังคงมีแบบนั้นไหม
Well หนูเป็นคนมั่นใจมาแต่เกิดเลยนะคะคือปกติเนี่ยหนูเป็นแบบเจ้าแม่เกมโชว์ไปเกมโชว์ไหนก็รู้สึกว่าแบบชนะตลอด ชนะจนเบื่อ มันเหนื่อยนะที่เราต้อง
อย่างนี้แล้วไงต่อ
มันเหนื่อยที่เราต้องชนะเยอะขนาดนี้
เพราะฉะนั้นรายการพอมารายการนี้เป็นงาน เราจะเป็นคนรอดคนสุดท้ายเลยไหมหรือยังไงคะ
คือตอนแรกที่เขาติดต่อมาบอกว่าเป็นเกมโชว์ใช่แบบว่า โอ้จิ๊บจอย อันนี้ I ชนะแน่นอน เพราะว่าเป็นคน fight มากหนูจริงจังในการแข่งมาก แต่ว่าพอเขาบอกว่าห้ามขำหนูแบบ oops มันแล้วเราแบบเราถูก train มาว่าเฮ้ยเราเป็นคนยิ้มเก่งเราเป็นคนแบบสยามเมืองยิ้มอะค่ะก็เลยยากนิดนึงค่ะ
ก็เลยยากนิดนึงแต่ทำไปได้ทำได้ เรียบร้อยเฮฮาก็ต้องไปดูต้องไปดู สบายไม่ได้เนาะโอเคไอ้วินาทีแรกที่ได้เห็นนี่แหละโอ้โหโฉมหน้า
ผมเนี่ยเข้ามา
แต่ละคน
เข้ามาตรงพื้นที่แข่งขันเนี่ยประมาณคนที่3คนที่4นะฮะก็จะเจอมีตั้มอยู่แล้ว ผมว่าผมเห็นตั้มอยู่แล้วคนหนึ่ง บอกได้เปล่าได้ พี่ spoil แล้ว spoil แล้วเนี่ย
มีปรับเท่าไหร่อะไรยังไงไหมฮะมีบอกเงินรางวัล1 ล้านมีบอกปรับ
ไม่ได้ แต่พี่ไม่ได้ spoil
ก็เฉลยไปเลยสิคะคุณดารินบอกนี้เลยนะ
แค่เราทำอย่างนี้เลยตัวเองนะฮะไม่ได้เหรอ
เอาเป็นว่าเจอใครแล้วตกใจ
ขยันพูดตอบเจอใคร ตกใจกันแน่ ก็คนแรกนะครับก็ หอมแล้วกัน เพราะว่าหอมเนี่ยทำงานกันอยู่ทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์ มันไม่เคยแพลมหรือไม่เคยบอกปกติเขามีงานใหญ่เวลาได้งานใหญ่ทีนึง
จากคุยโอ้อวด
เขาจะโอ้อวดว่าบริษัทนั้นจ้างเขาบริษัทนี้จ้างเขาแต่อันเนี้ยเงียบไม่มีบอกเลยแล้วก็
เขาเซ็นสัญญา
อ๋อ
ทำไมเซ็น
ครับไม่งั้นโดนฟ้อง แล้วก็ที่ตกใจอีกมากๆคือคู่ของพี่บอลพี่ตั๊ก เพราะผมรู้สึกว่าคู่นี้เก๋าสุดแล้วมาเหมือนกับ tag team เขาเหมือนเป็นคู่กันมา
แล้ววันนี้เขาไม่มา
แล้วไปไหนวะ
วันนี้
เขามีงานคู่
อ๋อเห็นต้นหอมไม่ได้พูดอย่างนี้เขาตายแล้ว
ยังอยู่
วันนี้ตั้มบริบูรณ์แล้วก็บอลเชิญยิ้ม
พอดีเขาติดคดีกับหมอนวดอยู่อะครับ
ว้า
หมอนวดนวดกล้ามเนื้อคลายเส้นเขาเมื่อย
เป็นนวดแผนนวดแผน
แล้วคุณโอ๊ตยังอยู่นี่ฮะ
ผมก็คือเขาโทรตามอยู่แต่ว่าไม่ว่างเขาติดงานนี้แหละครับ อะไรนะ
ดารานักแสดงเนี่ยไปหามุกมานะ อยากเล่นอะไร อยากจะโชว์อะไร เราก็จะไปหากันมาเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเพื่อนอ่ะโชว์อะไรบ้าง
เขาเตรียมอะไรมา
เขาเตรียมอะไรมา เพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราต้องถามเราก็คือต้องถามทีมงานว่ามุกเนี้ยมันใช้ได้ไหม อุปกรณ์แบบเนี้ยเขาหาให้เราได้ไหมหรือถ้าเรานึกไม่ออกจริงๆว่าโหแบบ เราเล่นไปอ่ะแล้วโทษนะคะคือมันแย่เลยตรงทีมงานแล้วอ่ะคือเราเล่นให้ทีมงานดูทีมงานนั่งอย่างเงี้ย ในใจเราคิดว่า นี่กูประสบความสำเร็จอยู่ใช่ไหม เพราะปกติเวลาเราเล่นไปเนี่ยเราต้อง take แบบเสียงฮากลับมาอะไรเงี้ยแต่ทีมงานบอก โหปีนี้เจ๋งมากเลยคือแววตามึงเจ๋งจริงใช่ไหม แล้วมันก็คือลดความมั่นใจเราไปเลยแล้วแบบเฮ้ยมุกนี้ได้หรือเปล่าก็ไปเฟ้นหาเฟ้นหาเฟ้นหาจนเราเจอแบบหนึ่งค่ะ มุกมันมีความยากตรงที่ว่าหนึ่งเราจะไม่ไปพาดพิงใครเลยไม่ก้าวก่ายใครเลยไม่ไปแบบกระทบกระเทียบกับมุกอะไรที่แบบเหยียดบูลลี่หรือไปเหยียดหรืออะไรเด็ดขาดถ้าจะเล่นกับตัวเองเล่นได้มุกสังขารมุกอะไรอย่างเงี้ยเล่นกับตัวเองได้แต่มุกสังขารที่เราจะเล่นน่ะ คือเราจะโดนคนอื่นไหมหรือมันก็เลยต้องคิดหลากหลายคือ หนักค่ะบอกเลยว่าหนักมากหนักมากจริงๆ
พี่จะบอกว่าก็ บางโชว์หลายๆคนก็เตรียมกันเป็นเดือนๆเลย
เฮ้ยพี่
เลยทีเดียว
เตรียมเป็นเดือนออกไปลืม
ว่าทายซินี่อะไร มาเดี๋ยวง่ายๆครับ ก็คือเกมใบ้คำนั่นเองนะครับผมโดยเดี๋ยวเราแบ่งทีมกันก่อนดีกว่าไหมแบ่งทีมขอเป็นเอาเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะฮะทีม A จะมีตั้มซานีนะครับ ตั้มซานีเผือกต้นหอมแล้วก็โอ๊ตโอ้ โอ้ยและนอกนั้นเป็นทีม B โอเคกติกาง่ายๆครับผมกติกาง่ายๆเราจะมีอินฟลูเอนเซอร์
เนี่ย นะพี่
ที่จะขึ้นมา
แล้วฝั่งผมเนี่ยดูมีฝรั่งและเกาหลีด้วยนะเข้าใจไหมเนี่ย
มุกอินเตอร์แล้วฝั่งผมขอโทษนะไม่อยากให้รายการ on เหรอครับพี่เอาคนไปแบบนี้มาดูกัน
on ได้
พี่ไม่อยากให้คนได้ดู
ช่วยกันคือทีมงานได้มีเหตุผลแล้วในการเลือกคุณมา
ครับ
ประจำอยู่ตรงนี้โอเคนั่งเรานั่งนะครับโอเคทีมงานบอกให้นั่ง
ทีม
เราง่ายๆครับมีอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่จะขึ้นมาแล้วก็ใบ้คำนะครับโดยที่ในระหว่างใบ้คำเนี่ยเขาห้ามหัวเราะห้ามพูดห้ามส่งเสียงใดๆเลยทั้งสิ้นออกท่าทางได้อย่างเดียวรวมถึงพวกคุณด้วย พวกคุณก็ห้ามหัวเราะโอเคไหมครับ
ห้ามขำถ้าใครหุบปากไม่ให้พูด
โอ้พูดเล่นแต่ตอนนี้พูดได้ยังไม่เข้าโอเคครับ แล้วก็แข่งกันนั่นแหละว่าใครที่จะได้คะแนนไปสูงกว่าโอเคไหมครับ
โอเคครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมไหมภายใน 90 วินาทีนะครับเริ่มจากทีม A ก่อนนะครับขอทีม A ขอเชิญคุณเรียตาเฟสของเราไหนเอ่ย ตอนนี้ยังขำยังทำอะไรได้หมดเลยโอเคป่ะ
เฮ้ยอยากเล่นเกม
ตอนนี้
ใจเย็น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 
เดี๋ยวพอนับ3 2 1ปุ๊บทุกคนต้องหยุดเลยนะโอเคครับไหมฮะ มานี่ครับโดยเดี๋ยวโอเคโดยยืนตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว พวกเราทุกคนจะเห็นคำตอบคนห้ามหันไปนะโอเคไหมในระหว่าง
ถ้าไม่หันแต่หางตามันเห็นนะ
ไม่ได้ อ๋อไม่คือคำนี้จะขึ้นอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อโอเคครับ
โอเคนะครับ
พยายามไม่ขำมันยิ่งจะระเบิดคือมันจะยิ่ง ให้อันนี้ก็ตรงกับสัมภาษา ให้แล้วเอาคืนไหม
ไม่ใช่ ให้คือครับ
โอเค เพราะฉะนั้น
นั่งแปลอีก
ไม่ได้อ่ะอย่างนี้ครับถ้าคุณหลุดขำออกมา คุณจะได้ใบเหลืองก่อน
โอเคครับ
แต่ถ้าขำครั้งที่สองหรือแบบเห็นรอยยิ้มแม้แต่นิดเดียวพวกเราช่วยดูกันด้วยนะใบแดงก็คือเวลาหมายถึงคุณแพ้ทันทีคือหยุดตรงนั้นทันทีโอเคไหมครับพร้อมไหมครับทีม A ขอเสียงให้กับทีม A หน่อยเร็ว
ทีม A คือทีมเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับโอเคนะฮะเพื่อนห้ามขำนะ อะไรจ๊ะติชาว่าไงจ๊ะติชาว่าไงจ๊ะ
พอทีม A เล่นเนี่ยทีม B ขำได้ไหมคะ
ได้
โอเคคุณจะแกล้งเขาก็ได้โอเคป่ะ
ขอมันต้องใช้ไมค์ทุกคนเลย
เตรียมตัวเลยนะ เตรียมตัวเลยนะโอเคพร้อมนะครับ3 2 1หมวดสัตว์หมวดสัตว์
เขาอ่าน
บอกเลย หมวดสัตว์
ช้างช้างควาย
อูฐ หมู
ปลาทองปลาทอง
ไก่ ไก่
นกยูง
หมูมีคำว่านกมีคำว่านกนก
นกแก้ว
นกกระจอกเทศ
นกเงือก
นกกระยาง
นกยูง
นก
ยูงไปแล้ว
นกเขา หนูนกฮูก
นก
ถูกต้องนกฮูกถูกต้องครับ
เฮ้ยใครตอบ
เดี๋ยวนะ
ต่อเลย
ถามนิดนึงเขารู้ไหมว่าเขาใบ้อะไรอยู่
คำต่อไปครับคำต่อไป
จิงโจ้
เสือ
สิงโตสิงโตถูกต้องครับคำต่อไปครับคำต่อไปอย่าลืมนะห้ามหัวเราะห้ามขำ
ไม่ค่ะ
ทั้งตัวของผู้ทายแล้วก็คนใบ้ด้วยพร้อมไหมครับพร้อมนะครับห้ามออกเสียงใดๆทั้งสิ้น3 2 1ไป
หมอ
ไหนมีคำว่าหมอมีคำว่าหมอหมอถูกต้องครับต่อ เฮ้ยง่าย
กระเป๋ารถเมล์
ถูกต้องครับ ใครครับ เขาบอก
มีคนยิ้มมีคนยิ้ม
เขาบอกมีคนยิ้มพี่เบิร์ดยิ้มไปเหลืองไป
ใครยิ้ม
คณะกรรมการบอกว่าที่เผือกยิ้มครับผม
อีเผือกอยู่ที่เอ อีเนี่ย
ไปต่อ
มาจากบนโลกเนี่ย
เฮ้ยเวลาหยุดอยู่เวลาหยุดอยู่เวลาหยุดอยู่ เวลาหยุดอยู่
พี่เผือกทำดีมาก
เสียเวลาไหมเนี่ย
พี่เผือกทำดีมากพี่
ปรับล้านหนึ่งค่ะ
พี่เผือกเฮ้ยเวลาหยุดอยู่ไม่เป็นไรโอเคพร้อมต่อนะเมื่อกี้กระเป๋ารถเมล์ไปแล้ว3 2 1ต่อ โอ้โห
พยากรณ์อากาศ
ไม่ใช่
นักข่าวตากล้อง
ตากล้องทหารผู้กำกับ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับภาพยนตร์ผู้กำกับละคร
ผู้กำกับถูกต้องต่อครับ
หน้าตาจริงจังมาก
นักว่ายน้ำ
มีคำว่าว่ายน้ำมีคำว่าว่ายน้ำ
ทีมชาติ
นักว่ายน้ำทีมชาติ
มีคำว่าว่ายน้ำ
กรรมการว่ายน้ำกรรมการว่ายน้ำโค้ช
ผู้สอนว่ายน้ำผู้สอนว่ายน้ำ อย่าลืมติดตามพวกเขานะครับพรุ่งนี้สตรีมมิ่งวันแรก แล้วก็ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญครับผมคุณดารินดารากานนท์นะครับ Head of Central Script Series Movie International Originals at Amazon.